เฮียต้องไปช่วยไล่สัตว์ กูมาแล้วสวิต กูกำลังไปหามึง ด้วย ไบค์
何？お前は。
เอาละครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกม GTA San Andreas นะครับ กับผมคนเดิมเช่นเคยเพิ่มเติมคือวันนี้ CJ เขา firm เลยนะครับ วันนี้จะไปทำ quest กันนะครับผมแล้วก็ไปยิงคนด้วยนะครับ เริ่มจากอีนี่ก่อนเลยโง่เอ้ย
Can I have this?
เฮือได้มา10 บาทโอ้โหกูจะร้อง กระโดดอ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เดี๋ยวต้องเอา CJ ไปออกกำลังกายหน่อยนะครับ ฝึกกล้ามเนื้อ ต้องให้เขาแข็งแรงเขาจะอ้วนตุบอย่างนี้ไม่ได้ครับ CJ กระโดดขึ้นหลังคาก็ยังพิ้วอยู่ มันเกินระบบฟิสิกส์ใน CJ เหือเจ็บนะฮะ เฮ้ยแม่สาวน้อย นี่ไง โอเคครับไปพูดพากย์ทำเพลงอะไรละไปทำ quest กันเถอะ เดี๋ยว บาย
I could drive as well as CJ, man, I'm telling you.
โอเคเหมือนจะนินทากูนะ อันนี้ให้ทำอะไรครับเนี่ย ต้องลองดู ปิดเพลงเหมือนเดิม ครับ
Where we going, homie?
ลิขสิทธิ์แรง
Roller Heights Ballers Country.
Do us good.
ถึงเป้าหมายแล้ว
Yeah, Ballers Turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Let's roll.
Man, they trying to get us popped.
We stab out of here, CJ.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more.
ขอเก็บปืนก่อนนะเพื่อน
What is you doing? CJ, man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
เคยรู้เรื่อง
Speed up a little. We sit.
เฮ้ยรถ ชน
Move it, CJ. That was way too easy.
เหี้ยโง่
Let's go blast on some more baller fools. Let's roll.
พวกโง่เอ้ยนี่ไง
What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap them.
Stab out of here, CJ.
Smash on it, Carl, smash!
ไป2 ดาวแล้ว รถคันนี้มันขับมันจริงๆ ชืบเอือ เสีย100 บาทในการเปลี่ยนสีรถโอเคกูไม่เสียเพราะเพื่อนกูออกให้ ไปกลับฐาน
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
มาแล
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ.
้ ว
Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today.
โอ้โหไม่ฟัง จะโดนเหลืองไหม เฮ้ย โอ้โห
You're down with the Grove and the Baller know it.
perfect
So watch yourself from now on, CJ.
จอดแบบ perfect
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
แล้วเจอ กันเพื่อนๆ เอาไว้ได้500ทำต่อเลย Sweet Girl
Sweet!
เด็กของ Sweet
Smoke!
Smoke for Ring
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing the Seville family via work.
อ้าวสวิตโดนกดอยู่ เฮียต้องไปช่วยไล่สัตว์ กูมาแล้วสวิต กำลังไปหามึง ด้วย ไบค์ กูมาแล้วสวิต แข็งใจไว้เพื่อน กูกำลังไปหามึง มึงเป็นใคร
You too kind. Yes, I'm a maniac for you.
สวีทมึงยังอยู่ปะวะ
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
เอารถมารับที นี่ไงคันเนี้ย ไป
Speed up a little, we sick.
ไอ้เหี้ยพวกแม่งล่า เฉย
Green blasting on green ain't no way to run a family.
กูไปทำอะไรให้
She got a sister, CJ. You want her now?
เอ้ยตามเอาคืนก็ได้แวบแวบ
Seville's trying to start a war or something.
โอเครอดรอด
Don't worry, girl. I don't drive as bad as CJ. CJ, you asshole.
ทันไม่ได้แดกหรอก
I see you inside, baby.
ตีตูดไป ที
Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey,
โอเคช่วยเหลือกันเสมอ
I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
โอเครู้เรื่อง แล้วก็ทำอีกนะครับ
I'm tired of you not listening to me, girl.
อ๋อไอ้ เฮียเมื่อกี้มึงพาผู้หญิงเข้ามาเหรอ เอาเมียมึงอยู่แย่ละ อันนี้ไปที่ไหนอะผมจำไม่ได้วะเดี๋ยวลองไปดู
What an incredible record. I love.
เย้ย เย้ย รถมึงเด้งจังวะ แล้วกูต้องแต่งใช่ไหมเนี่ย ได้เลย ฮะ กูจะแต่งให้ยับเลยพวกโง่เอ้ย ไนโตรก็น่าจะพอละ โอเครถยังเด้งอยู่ อ๋อถ้าผมจำได้ละ มันน่าจะให้ไปท้าแข่งกับไอ้พวก หมวกฟางวะ <laughs> ไอ้ที่ว่าผ้าไอ้ผ้าพวกหัวฟ้าฟ้าผมว่าน่าใช่ว่ะ ยังไม่ได้ให้แข่งพวกของเราเนี่ยแหละเพื่อทดสอบอะไรสักอย่าง แต่นี้น่าจะไม่ให้แข่งแบบ เด้งดึงรถอะไรประมาณนี้ เราต้องเข้าไปตรงนี้ ตรอกไดอะกอน ขอลัดหน่อยนะจ๊ะ อ๋อได้ยินเสียงไหม อ๋อกูมาแล้ว
Get home.
<laughs> จะชน โย โย
You up for a bounce, homie? What's going on, Holmes? Yo, what's happening?
50 บาทพอไอ้สัสไม่มีตังค์ เฮ้ยมึงเอาใครมานั่งรถเนี่ย เตรียมตัวคุณผู้ชม เย้ ไปแล้วครับผมกดตามจังหวะ ไอ้กูดละกูดละ อ๋อเฮียแบดเฉย โอ้ยแบดได้ไงวะ เอ้ยมึงจะแบดตลอดไม่ได้นะ เฮ้ยแบดตลอดเลยเหรอ กูกดตรงเป้านะ อะไรของกูเนี่ย กูไร้สัตว์ โอ้ยเฮีย
I seen worse, but you did all right.
โอเคผ่าน ได้เงิน100 บาทโอ้ยเปรตเอ้ย โอเคครับรู้เรื่อง
Almost there, homie.
บิ๊กสโมก เลย ใครโทรมาอีกอะ
Hey, who is this?
What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón. ¿Qué onda?
You seen Kendall?
Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So,
Yeah, I guess. Where we going with this?
well, you want to make something, a little money?
Does the Pope shit in the woods?
I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing.
You talking illegal street racing? Hell yeah.
No hoopties, homes, just lowriders. Nice ones. It gotta be nice. You don't get in, eh?
Okay, I'm in. When and where?
Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys can be very nervous with the new racers, eh?
ใครรู้เรื่อง พวกมึงรู้แหละแต่กูไม่รู้หรอกคือเฮียอะไร ไปไหนนะ
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
เฮียบิ๊กสโมกรถมึง โคตรดิฟกูจำได้
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Your cousin coming here from Mexico.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
โอเค ไอ้เฮียแล้วซีเจตัวอย่างอ้วนเราจะทันไหมเนี่ย เออมึงยิงกันไปมึงยิงกันไป เฮียจะวิ่งทันไหมเนี่ย มึงจะฆ่ามึงไอ้ เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ เรียบร้อยสัตว์ตายแล้วมึงอะ
Pleasure doing business with you.
ไม่ได้ แดกพวกกูหรอก โอเค เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยกวนตีน
Ah, you real kind.
วิ่งสิรอเหี้ยเราจะอยู่ทำไม เฮ้ยนั่งหา พ่อมึงไป
Man, you ain't never do that again.
ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ถึงบ้านแล้วเจะพวกโง่เอ้ย วู้ฮู้ เสร็จ ไป save
Now who the bitch, bitch?
บิช save แป๊บ โอเค เราจะไปทำอีก quest หนึ่งแล้วครับ เป็น quest สุดท้ายของ วันนี้ โอเค quest ไหนดี ไรเดอร์ก็ได้
Hey, baby.
What's up Home Version โอ้โห quest นี้กูรู้เลย
Get in, fool. Let's storm the
โอ้ย ซีเจ นี่มันปล้นบ้านเศรษฐีแล้วเนี่ย เอาข้างบนกันดีกว่า โหแล้วยังช้าเลยเพื่อนๆ เอ้ยเกือบตื่น เราต้องค่อยๆไปนะครับผม ค่อยๆมันหลับอยู่ข้างใน จ๊ะเอ๋ไอ้แก่ไอ้ห่าลากมานอนตรงนี้ เสร็จกูละมึง ฮะ กูได้มาละกล่องหนึ่ง
Keep it coming, CJ.
โอ้ยกูก็รีบอยู่เนี่ยไรเดอร์เอ้ยลุงอย่าเพิ่งตื่นนะ ขอกูขโมยก่อน โอ้โห ลุงมึงนิยมอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮียไปเถอะ ค่อยๆย่องเบา มันจะเช้าแล้วนี่หว่า
What I tell y'all? He making a killing.
ดูหน้าซีเจ
You a natural housebreaker, homie.
เอ้ยเกือบ มันเหมือนมันเป็นบ้านทหารอะมีหัวกวางด้วย
There's plenty more in there, homie. Take him for everything you can get.
ไรเดอร์มึงเดินไปทำอะไรมึงแก ไประบาย เสร็จแล้ว ขึ้นรถกลับ
Complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
รู้เรื่อง
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
แล้วมันก็เดินหายไปแบบวิญญาณ ไอ้สัส โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำ quest เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับบ้านไป save กัน ไปเลย ถึงแล้วบ้านของเรา ถึงแล้ ว
But little did he know the little boy was strapped. The kid pulled out a gun, he said,
นี่จอดคู่กัน
Go to college. Anyway.
อะไรอะไร
You want something? I want it.
ยังไงวะยังไงวะ
I'm delicate.
ยังไงวะ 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 สักที ไหมอ่ะหำแตกไปดี
Hey, if you don't need it no more.
ไปเข้าบ้านเซฟ
Oh, cool, man. That's why I good.
มันเหลือ quest อะไรมั่งวะวันนี้ วันนี้ทำของสวิตไปใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ กูกดแล้วของกูเนี่ย โอเค โอเค มีของ OG ที่ยังไม่ได้ทำ มีCV ไอ้เฮี้ยนั่นนะที่มันโทรมาให้ น่าจะให้ไปแข่งรถกันมันอะ แล้วก็ Big Smoke แล้วก็ Ryder Ryder น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วล่ะเนี่ยจำได้ โอเค ก็ไว้ part หน้านะครับผม โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงมั่ง โอ้โห วันนี้เฉียดตายจัด โดนพวกยิงเดียว แต่วันนี้ save รถได้ในตอนภารกิจแรกอะ <laughs> เกือบไป ไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สู้ต่อไปนะครับผม <laughs> โอเค สำหรับ part นี้ก็ต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า bye ยกมือที่อะไร มึงอีเจ๊วิ่งไปไหน ตาย ตายให้หมดเลย ลุงไอ้โง่เอ้ย เฮ้ย